โอ้โหทีมชาติแน่ๆสวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
ครับ
ับ
แนะนำตัวหน่อยค่ะ
ผมชื่อนายภาสพงศ์ อ่ำสำอางครับ อายุ ยี่สิบสาม ปี ชื่อเล่นชื่อโอ๊ตครับ เป็นนักกระโดดค้ำทีมชาติไทยครับ
อ๋อ
นักกระโดดค้ำ
ค้ำถ่อ
ค้ำถ่ออย่างนั้นใช่ไหมคะ
ครับผม
ตอนเวลาดูกีฬาเนี่ยนะ เวลาครูเงาะดูกรีฑาครูเงาะจะชอบดูค้ำถ่อที่สุดเลย
ครับ
เพราะว่ามันแบบมันจะมีช่วง moment ที่เราจะลอยอยู่กลางอากาศแบบ
ใช่ครับ
อิสระมากอะอยากได้ feeling นั้นน่ะ
คือลุ้นทุกครั้งว่ากลัวไม้หัก บางทีเขาดันจนงอนะ
<laughs> จริง
งอแล้วมันหักไหมมีหักบ้างไหม
ใช่ครับ โอนไม้หักไปหกอันแล้วครับ
จริงปะแล้ว
ว้าย
ใช่
เวลาหักแล้วมันตกลงมาทำไงอ่ะ
ความแรงที่เราวิ่งมา เราจะหลุดเข้าไปในเบาะครับ แต่เราไม่เป็นอะไร แต่มันจะมีแบบดีดหลังมั่ง ดีดข้างหน้าบ้างอะไรเงี้ยครับ ก็จะเป็นรอยไปครับ
อ๋อครับ อืม
กีฬามีเจ็บบ้างเป็นธรรมดา
อืมกีฬาก็ต้องมีเจ็บ
เคยว่าเจ็บสุดเนี่ย
ครับ
ครั้งไหนมีไหม
ก็คือล่าสุดครับ ก่อนไปซีเกมที่ฟิลิปปินส์ล่าสุดนี่แหละครับ
ค่ะ
ก่อนขึ้นเครื่องบิน สาม วันครับ
โห
ตกลงมาครับ จาก ห้าเมตรห้าสิบ
โอ้โห
เอ็นไขว้หน้าเข่าขาดครับ ก็ตกเครื่องทันทีครับ
โห
ไม่ได้ไปแข่งขัน
ครับ
ตอนนั้นรู้สึกไงบ้างอะคะ
จิตตกครับ แล้วก็เห็นเพื่อนๆไป แต่เราไม่ได้ไปครับ ทุกอย่างมัน มันพังอะ
กู้ตัวเองขึ้นมายังไงตอนนั้นอะ
ครับ
เราต้องดูแลตัวเองให้ดีครับ
อืม
ให้กำลังใจตัวเอง พ่อแม่ พี่สาวอะไรเงี้ย ต้องให้กำลังใจเรา สิ่งแวดล้อม โค้ชให้กำลังใจเรา ทุกคนพร้อมที่จะสนับสนุนเราต่อ เราก็ต้องทำให้มันดีที่สุด
นี่นี่คืออุบัติเหตุที่หนักที่สุดหรือเปล่าครับ
ใช่ครับ ก็มีรองจากอันนั้นก็คือ โอได้ไปแข่งคัดกีฬาชิงแชมป์เอเชียครับ ได้ตกลงมาหลังเดาะจาก ห้า เมตรครับ ตอนนั้นเป็นเยาวชนอยู่เลยครับ
โอ
อืม้
ยแต่ละอัน
จังหวะจังหวะขึ้นไปก็ตะคริว ตะคริวกินครับ จังหวะทุกอย่างมันล็อกนะครับ แล้วก็หลังเราก็ลงลงมาเลย
โอ้โห
ไม่ยอมไปกินตอนอื่นมากินตอนขึ้นพอดี
ขอถามหน่อยนะครับว่าการการค้ำกระโดดเนี่ยก่อนกระโดดไปทุกครั้งเราคิดอะไร
ไม่คิดอะไร คิดอะไรไม่ได้ครับ มันจะเป็นอัตโนมัติไปของมันเอง
อืม
เพราะสิ่งที่เราซ้อมมา คุณพยายามมาขนาดไหน ถ้าคุณซ้อมมาน้อย มันก็ได้ผลน้อย แต่ถ้าคุณซ้อมมาเยอะ
อืม
มันก็จะรวมไปอยู่ในเที่ยวเที่ยวนั้นที่คุณวิ่งไปครับ
อืม
แบบวิ่งวิ่งไปแล้วจะผ่านเปล่าวะจะผ่านเปล่าวะไม่ได้เลยใช่ไหม
ใช่ อย่างนั้นไม่ได้ไม่ได้ ห้ามวอกแวกเด็ดขาดครับ
ห้ามเลยใช่ไหม
อืม
ก็ที่วอกแวกเนี่ยแหละครับ ทำให้โอตะคริวกินเนี่ย
อ๋อเหรอ
จริงว่า
เพราะมันคิดเยอะไงครับ เรากดดัน ตอนนั้นเป็นการคว้าตั๋วครั้งแรกเลยก็ว่าได้ครับ
อืม
ว่า
อืม
จะไปต่างประเทศ แต่ก็คว้าไม่ได้ตอนนั้น
อ๋อพอคิดเยอะเกินไปใช่ไหม
อืม
ใช่ครับ
คะ แล้วตอนนี้สภาพร่างกายเป็นไงบ้างล่ะคะ
ตอนนี้ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ พร้อมที่จะแข่งหลายๆแมตช์แล้วมาก
โอ้ยคันไม้คันมือเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
แมตช์ไหนที่อยากไปบ้างแมตช์ไหนที่ฝันสุดเลย
ตอนนี้ครับอยากได้เหรียญทองเอเชียนเกมก่อนครับ เพราะล่าสุดโอได้เหรียญทองแดงเอเชียนเกมมา แต่อยากกลับไปได้เหรียญทองอีกสักครั้ง
อ่ะตบมือส่งกำลังใจให้ไปก่อน
ไปได้
สู้ๆ Thailand Thailand
ครับผม
ถ้าจะวัดว่าคนนี้ ได้เปรียบในการเป็นนักกีฬาค้ำถ่อเนี่ย เราดูยังไง
อยู่ที่ใจครับ
ใจอย่างเดียวเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
ไม่เกี่ยวกับความสูงไม่เกี่ยวกับอะไรเลย
โอ๊ตในแนวคิดโอ๊ตนะครับ คนเราเกิดมาก็ไม่เหมือนกันแล้ว โอ๊ตเนี่ยเป็นคนตัวเตี้ยเกือบ ที่สุดของนักกระโดดค้ำทีมชาติไทยเลยนะครับ
เหรอฮะ
ที่เล่นแล้วก็มาถึงจุดๆนี้ได้ เพราะว่าอยู่ที่ใจแล้วก็ความศรัทธาในตัวเองมากกว่าครับ
อืม อืม
ถ้าคุณมีความศรัทธาในตัวเองสูง คุณก็จะไปได้ไกลครับ
โหชอบมากเลย วันนี้นี่เราจะเห็นกระโดดค้ำถ่อในสตูจริงเปล่าเนี่ยหรือ
อยากเห็นน่ะ
เออ เอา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 
อ่ะลองดู
ก่อนจะไปโชว์นะคะความฝันที่อยากได้กลับไปวันนี้คืออะไรคะโอ๊ต
ก็คืออยากให้ทุนการศึกษากับโรงเรียนชุมชนวัดใหญ่โพหักครับ ที่จังหวัดราชบุรีครับ
ทำไมคะ
ก็เป็นบ้านเกิดด้วยครับ ถึงจะไม่ได้เรียนมาแต่แถวนั้นมันก็ไม่ได้มีอะไรมากมาย อยากให้มีเด็กๆมีทุนกินข้าวอาหารกลางวันฟรีอะไรเงี้ย ทุนเรียนฟรีอะไรเงี้ยครับ
อืมโอเค
ครับ
ครับผม
ดีมากค่ะเอาละค่ะ
ขอบคุณมาก
พร้อมแสดงฝีมือหรือยังคะ
พร้อมครับ
พร้อมแล้วเชิญค่ะ
สวัสดีครับโอ๊ต
ครับ
สวัสดีครับ ขอบคุณมากที่มารายการนะครับท่านกรรมการครับ ทีมชาติอีกหนึ่งท่านบนเวที Super Hundred ครับ เราอยากเห็นมานานแล้ว กีฬากระโดดค้ำถ่อ
อืม
วันนี้ท่านจะได้เห็นแน่นอน แต่ ที่น่าระทึกใจกว่ากระโดดค้ำถ่อที่เคยเห็นก็คือสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นในสตูครับ ทีมงานครับมาครับ อันนี้เร้าใจกว่าเยอะ
เฮ้ย เฮ้ย
จริงๆ
ห้าเมตรนี่ ประมาณไหนครับ
ผมเสียวนะถ้าผมเป็นคนเล่น
แน่ๆเลยชัวร์
แย่งไปอ่ะปุ๊บแล้วลื่น
ท่านคณะกรรมการครับ ความระทึกใจกำลังจะเกิดขึ้น นี่คือ มีความคล้ายกระโดดค้ำถ่อแต่ไม่มีไม้ครับ โอ๊ตครับเดี๋ยวโอ๊ตอยู่ตรงนี้สักครู่
ได้ครับ
พี่ซุปต้องเชิญใครบางคน ซึ่งเป็นกรรมการที่ทรงพลังมากในรายการแข็งแกร่งซิกแพคคนทั่วไปมีซิกแพคด้านหน้าเขามีด้านหลังด้วย
ครับ
โอ้โหกล้ามทั้งตัว
ครับ
กรรมการสามท่านครับผมนับหนึ่งสองสามชี้นะครับหนึ่งสองสามชี้ครับ
ค่ะ
พี่หอยครับเชิญครับ
ไอ้ ผมบอกตรงนะ
ครับ
ไอ้เรื่องกีฬาอะไรพวกนี้ปล่อยผมเถอะ
ครับพี่
เออ
ครับเชิญครับเชิญครับ พี่หอยครับ
ครับ
ความสูงตอนนี้เราตั้งที่ระยะหนึ่งเมตร
ฮะ
พี่หอยทำยังไงก็ได้ให้ข้ามคานนี้ให้ได้
ฮะ
ก้าวขาทีละข้างก็ได้กระโดดก็ได้
โอ้โหคุณ
อืมเท่าเอวเนี่ย
ไม่น่ารอดเลย
สูงเอวอีก
พี่หอยจากวินฟาร์ม ที่ความสูงหนึ่งเมตร พร้อม ผมว่าพี่เครียดรู้ไหมเพราะถ้าพี่ไม่เครียดนะพี่กระโดดแล้วผมว่าพี่เครียดพี่ลืมพี่ลืม
ฮะ นี่เดี๋ยวก่อนนะผมทำตามที่โอ๊ตเขาบอก
อ๋อครับ
นึกตัดสินใจอะไรบางอย่างเพราะตอนช่วงวิ่งไปต้องห้ามคิดอะไร
อ่า อ๋อไม่งั้นเดี๋ยวตะคริวมา <laughs> พร้อม เชิญครับ พี่
ฮะ
ผมถามพี่คำเดียวเลยเอาเอาจริงๆอันนี้ง่ายหรือยาก
ฮะ ยัง
ยากนะ
ยัง
ยากนะยืนยันนะยืนยันว่ายากนะ
ครับ อืม
ขอบคุณพี่มากครับ
ขอบคุณครับ
ใช่ครับ
เหนื่อยเลยอ่ะ
ท่านผู้การครับเมื่อสักครู่เนี่ยเราเห็นแล้วว่าสิ่งนี้ไม่ง่าย แต่เดี๋ยวเราขอท้าทายโอ๊ตครับทีมงานครับขอความสูงเพิ่มขึ้นครับ
อุ้ยสูงสูงกว่านี้อีกครับ
ขอความสูงเพิ่มขึ้นที่หนึ่งร้อยสิบเซนครับ
อุ้ยร้อยนี่ก็
ท่านคณะกรรมการครับ สิ่งที่โอ๊ตจะทำต่อไปนี้ แตกต่างจากพี่หอยครับ โอ๊ตครับประจำที่ครับ
ทำไงครับ เฮ้ยกลับหลังเหรอครับ
โอ้โห
เฮ้ยหันหลังเหรอ
โอ๊ตกับความสูงที่หนึ่งเมตรสิบเซนติเมตรครับ การกระโดดครั้งที่หนึ่ง ใช่ครับ
เฮ้ย
โอเค
อะไรอ่ะขอทำอีกครั้งได้ไหม
อันนี้
ที่อยากดูอีกครั้งเหรอครับ
อ่าฮะ
โอ๊ตครับพี่หอยอยากดูอีกครั้งได้ไหมครับ
ได้ครับ
แต่ขอปรับความสูงเป็นเมตรยี่สิบครับทีมงานครับ
มันมันมันเกิดอะไรขึ้นเขา
เฮ้ย
เออมันยังไงนะ
เขา ยังไงนะ
มันฟืด
โอ๊ตครับสิ่งที่เราทำนี่คืออะไรครับ
ผลักตัวเอง
ม้วนหลังผลักแขนครับผม
แรงส่งในการกระโดดคือแรงจากอะไรครับ
ขากับแขนครับ
อ๋อขากับแขนนะโอ๊ตครับสูงขึ้นสิบเซนนะโอ๊ตช่วยไปยืนเทียบหน่อย
พระอกครับ
โอ้หน้าอกอะระดับหน้าอกก็ต้องโอ้โห
โอ๊ตครับความสูงหนึ่งเมตรยี่สิบเซนติเมตรครับ โอ๊ตเตรียมตัวนะครับ พร้อมโอ๊ตกับการกระโดดที่ความสูงหนึ่งเมตรยี่สิบเซนติเมตรครับ เชิญครับ
เฮ้ย มันมีกีฬาประเภทนี้ไหมฮะ
ไม่มีครับ
แล้วทำไมมันถึงเป็นท่านี้ได้
เป็นการซ้อมของนักกีฬา
อ๋อ
กระโดดค้ำทีมชาติไทย
มันคือการฝึกพื้นฐานเบสิกครับมันเหมือนฝึกจัดระเบียบร่างกายเวลาที่เราจะต้องข้ามคานด้วย
ใช่ครับ
อ๋อ
ครับ ท่านกรรมการครับ และนี่คือเซอร์ไพรส์สำหรับโอ๊ตครับโอ๊ตคิดว่าเกมจบแล้วถูกไหม
ใช่ครับ
หนึ่งเมตรยี่สิบห้าเซนครับ โอ๊ต
สู้ครับ
สู้นะครับ โอ๊ตพร้อมนะครับ การกระโดดครั้งสุดท้ายที่ความสูงหนึ่งเมตรยี่สิบห้าเซนติเมตรถ้าพร้อมแล้วเชิญครับ โอ้ โอ้โห มาเป็นขวัญตาบุญตาจริงขอบคุณครับโอ๊ตครับขอบคุณครับ
โอ้ สวยงามมาก
ภารกิจแรกผ่านค้รับ
โอ สวยงามมากสวยงามมาก
โอ้โหจัดระเบียบร่างกายสวยมาก โจทย์แรกผ่านไปแล้วนะครับโจทย์ต่อไปครับว้าวยิ่งขึ้นทีมงานครับมาครับ
และโจทย์ต่อไปจะว้าวขนาดไหน ต้องติดตามครับ
วันนี้มาเป็นมาเป็นโครงเหล็กเลย
ใหญ่ไปใหญ่แล้ว กระโดดกระโดดข้ามโครงเหล็กไป
Production เขาไม่เคยทำให้ผิดหวังอยู่แล้วครับที่นี่เขาเต็มที่
ท่านผู้การครับอุปกรณ์จัดเตรียมเรียบร้อยแล้ว ลองเดาครับว่าผมจะท้าโอ๊ตทำภารกิจอย่างไรครับ
คุณอย่าบอกนะ
ว่า
ว่าคุณจะให้เขากระโดดข้าม ที่เกาะนั่น
แต่มันมีข้างบนนะพี่พี่สังเกตตัวเลขไหม
อ๋อเหรอ
ต้องเอา
มันมีตัวเลขด้วย
น่าจะต้อง ขึ้นไปแล้วเอาเอาขาขึ้นไปถีบข้างบนกี่ครั้งกี่ครั้งแล้วป่ะครับ
ถูกต้องครับ นี่คือภารกิจที่แข็งแกร่งมากคนทำสิ่งนี้ได้ต้องมีร่างกายส่วนบนที่แข็งแรงมากโอ๊ตจะปีนขึ้นไปบนบาร์ครับทรงตัวแล้วใช้เท้าถีบปุ่มที่อยู่ด้านบนครับ
อ๋อ
ทำสิ่งนี้ให้ได้สิบครั้ง ภายในเงื่อนไขเวลา สามสิบวินาทีครับ โอ๊ตครับความยากของโจทย์นี้ครับ
ทีละสามวิ
คือ
การยกตัวขึ้นไปสิบครั้ง ยากครับ ทำด้วยเวลาขีดจำกัดสามสิบวิยาก
สามสิบสำหรับโอ๊ตคือยาก
ใช่ครับ
ยี่สิบห้าไหม
<laughs>
ให้โอ๊ตเลือกยี่สิบห้ากับสามสิบ
สามสิบครับ
อ่าเขาเลือกสามสิบ
อื้อหือ ช้อยส์หลากหลายซะด้วย
นี่
ว่า
นี่คือโทษนะครับนี่คือเหวี่ยง
นี่คือทางเลือกเหรอฮะเนี่ย
ครับ
เหวี่ยงตัวขึ้นไปเลยแล้วก็แล้วก็สิบสิบสิบทีเลยหรือว่าต้องเหวี่ยงขึ้นใหม่ทุกครั้งครับ
ลักษณะก็คือว่าพอลงแล้วต้องขึ้นลงแล้วต้องขึ้น
โอ้โ
ลงแล้วต้องขึ้น
เหวี่ยงใหม่ทุกครั้งเลยเหรอ
ห
ใช่ครับ สู้ๆนะ
สู้ครับ
ทุกคนครับกำลังใจกับโอ๊ตครับ
ผมนึกว่าขึ้นไปแล้วก็ถีบเร็วๆอันนี้
อันนี้ยากมากเลยครับ
วันนี้สิบทีนี่โหเลย
อันนี้ยากมากเขาแข็งแรงมากครับโอ๊ตพร้อมนะครับ อยู่ในท่าเตรียมตัวครับ ถ้ามั่นใจไปได้เลยครับ จับเวลาครับ
อุ้ย
โอ้ย
สองครั้งแล้วครับ สามครั้งครับ สี่ครั้งครับ ห้าครั้งครับเวลาเหลือเยอะมากโอ๊ต หกครั้งครับ เจ็ดครั้งครับ
ยอด
แม่นยำมาก
แปดครั้งครับ
สุดยอด
เก้าครั้งครับอีกครั้งเดียวโอ๊ต
อ๋อสุดท้าย
เรียบร้อย โอ้โห โอ้โหยอดมนุษย์ของเราครับ
โอ้โห
โอ้โหแข็งแกร่งมาก
สุดยอด
โอ้โห
อย่างโหด
โอ้โห
ระเบิดพลังมากเลยอะ
โหดมากโหดมาก
นี่คือกล้ามเนื้อของคนที่เป็นทีมชาติไทยครับ
โอ้โห
นี่คือการฝึกซ้อมที่ฝึกมาอย่างหนัก
ใช่ครับ
โอ๊ตครับ ตรงนี้มีส่วนช่วยในการกระโดดค้ำถ่อเพราะว่าเราใช้ส่วนบน
ใช่ครับ
ถูกไหมครับ ทั้งหมดนี้คือท่าพื้นฐานในการฝึกซ้อมเพื่อนำไปสู่การกระโดดค้ำถ่อและรายการท้าทายเขาด้วยโจทย์กระโดดค้ำถ่อครับเป็นภารกิจสุดท้ายครับโอ๊ตครับรบกวนยืนข้างโตเลยครับ
อยากดูอยากดู
สุดยอด สุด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 
สุดยอดจริงโอ๊ต
โอ้
ทางท่านผู้การครับได้เวลาเข้าสู่ภารกิจกระโดดค้ำถ่อจริงๆเดิมทีอ่ะจะจะท้าในสตูนะครับแต่กลัวว่าโอ๊ตจะค้างอยู่ข้างบนนานคือติดไฟข้างบนเราก็เลยไปท้านอกสถานที่ครับ
ครับ
และ ถ่ายทำไว้ล่วงหน้าแล้วครับทีมงานครับขอสัญญาณภาพครับ เราไปกันที่ศูนย์ฝึกกรีฑาแห่งชาติสมาคมกีฬากรีฑาแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์อำเภอสามโคกจังหวัดปทุมธานีครับ นี่คือโอ๊ตนะครับกำลังอบอุ่นร่างกายอยู่ครับ คือต้องให้ร่างกายตื่นตัวเนาะ
ใช่ครับ
นี่เป็นชุดสำหรับกระโดดค้ำถ่อถูกไหมครับ
ใช่ครับ
ท่านผู้การครับนี่คือแฟ้มภาพการแข่งขันของโอ๊ตนะครับโอ๊ตครับนี่ที่ไหนครับ
เอเชียนเกมครับ
เอเชียนเกมที่ได้เหรียญทองแดงนะครับ
ใช่ครับ
ขอบคุณภาพจาก Workpoint ด้วยนะครับ ไปแล้ว โอ้โหนั่นสะใจมากครับ นั่นคือรู้เลยใช่ไหมครับว่าได้
ยังครับ
ยังไม่รู้แต่แต่ที่ดีใจคือทำสถิตินี้ได้
ทำลายสถิติประเทศไทยครับ
โอ้โห ความสูงเท่าไหร่ครับ
ห้าเมตรห้าสิบเมตร
ห้าเมตรห้าสิบโอ้โหตึกตึกเกือบสองชั้น ห้าเมตรห้าสิบครับและภารกิจที่เราจะท้าทายโอ๊ตนะครับ มีการประยุกต์บางอย่างเข้าไปในกีฬากระโดดค้ำถ่อครับทีมงานครับมาครับ ทีมงานนำตัวเลขห้าตัวไปติดบนคานครับ โอ๊ตมีโอกาสกระโดดสามครั้งต้องเหลือบตามองว่าตัวเลขทั้งห้ามีเลขอะไรบ้างต้องจำให้ได้แล้วเรียงให้ถูกห้ามผิด
โอ้ย
โอ๊ตครับองศาในการมองเห็นเนี่ยมันมีเวลาเยอะไหม
ไม่เยอะนะครับเพราะเพราะส่วนมากเวลาเรากระโดดค้ำใช่ไหมครับเราก็โดดใช้ความรู้สึกอยู่แล้วครับพอเราผ่านไปปุ๊บมันคือจบเลยทุกอย่าง
ครับ แล้วเราเห็นคานไหม
เราเห็นคานครับแต่เราจะไม่รู้ว่ามัน มีเลขอะไร
แล้วเราเคยมองไหมเคยเหลียวไหม
ไม่เคยครับ ไม่เคยครับ
นี่แหละครับโอกาสพิเศษที่รายการอยากมอบให้โอ๊ตอยากให้โอ๊ตสบตากับคาน สักครั้งผ่านภารกิจนี้
ครับ
ลองดูนะครับห้าตัวมีเลขอะไรบ้างกระโดดสามครั้งครับ
แล้วต้องจำเรียงด้วยเหรอคะ
ต้องจำเรียงต้องถูกต้องด้วยครับ
อุ้ยปัญหาเรื่องความทรงจำเนี่ยอีกเรื่องหนึ่งนะคะ
<laughs> สู้ๆโอ๊ตทีมงานครับต่อครับ กระโดดครั้งที่หนึ่งครับ ความสูงที่เราเรียกเป็นความสูงในการฝึกซ้อมนะครับสี่เมตรห้าสิบครับ ไปแล้วครับ ตรงนี้จะเกิดขึ้นเร็วมากนะครับ เนี่ยครับรับนี้เหลียวมองครับ
เนี่ย แวบเดียวอ่ะ
สามสี่
เขาเห็นตัวเลขสองตัวครับ แล้วเขาต้องมาเขียนครับ สาม สี่ครับเห็นสองตัวครับ กระโดดครั้งแรกเห็นสองตัวนะครับ
มองตอนไหนครับ
อือหือ
อ๋อมองตอนมือ
เนี่ยครับ ต้องเหลียวมองครับ เลขอะไรนะ
โอ้โห โอ้โห
เขาเขาเขาไม่หันอะไรเลยเขาเขาตั้งไว้ตรงเลย
ใช่
ทำหลายอย่างเหลือเกิน
จริงๆเห็นเกินสองไหมหรือเห็นแค่สอง
เห็นเห็นแค่สอง
เห็นแค่สองยังเหลืออีกสามหลัก
มันมีเวลา มันมีเวลาแบบวิเดียวมันใช่ไหมครับ
พี่ซุปว่าเสี้ยวเลยแหละ
ใช่ครับ
เสี้ยวเลยแบบ
เสี้ยวเลยเพราะภาพมันเป็นภาพเคลื่อนไหวด้วยนะ
แวบเดียว
ใช่มันปุ๊บ
เหลือโอกาสอีกสองครั้งครับทีมงานครับต่อครับ ตอนนี้ได้มาสองเลขนะครับคือสามและสี่ครับ มาแล้วครับสปีดมาแล้วครับ ขึ้นแล้วและมองครับ แหมกระโดดสวยงามจริงๆครับจัดระเบียบร่างกาย
เสี้ยววิจริงๆอ่ะ
มั่นใจครับโอ๊ตมั่นใจครับ
รู้หมดเลย
โอ๊ตมั่นใจครับ
ได้ครบแน่เลยงานนี้
สองเก้าเจ็ดครับ
โอ๊ตบอกว่าสองเก้าเจ็ด
โหฝีมือล้วนๆครับ
ใช่หรือไม่ครับทีมงานครับเฉลยครับ ตัวเลขสามครับตัวแรกสามถูกต้องครับ ตัวที่สอง สี่ถูกต้องครับ
ที่เหลือผมมั่นใจเลย
มั่นใจมั่นใจ สอง เก้า เจ็ดถูกต้องครับโอ้โห ผ่านทุกภารกิจครับ สาม สี่ สอง เก้า เจ็ดยืนยันถูกต้องครับ เก่งมากครับออสครับรบกวนที่กลางเวทีเลยครับ ท่านผู้การครับเราได้รู้จักกับเจ้าของสถิติกระโดดค้ำถ่อของประเทศไทยน้องโอ๊ต ทั้งสามท่านรู้สึกยังไงกับโอ๊ตครับ
โหรู้สึกว่า มหัศจรรย์มากอะสิ่งที่โอ๊ตทำให้พวกเราเห็นนะมันผ่านการฝึกซ้อมแบบ สู้สุดใจจริงๆต้องขอบคุณครอบครัวของโอ๊ตด้วย ที่เชื่อมั่นและศรัทธาในโอ๊ต แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับโอ๊ตแต่สิ่งที่สำคัญมากกว่าแรงใจที่ครอบครัวให้ก็คือศรัทธาที่โอ๊ตมีในตัวเองโหครูชอบคำนี้มากๆเลยอะไม่เกี่ยวกับสูง
ใช่ครับ
เตี้ยหนักเบาเลยมันอยู่ที่ใจล้วนๆเลยอะแล้วพอโอ๊ตศรัทธาในตัวเองวันนี้โอ๊ตทำให้พวกเราพร้อมที่จะศรัทธาแล้วก็เป็นกำลังใจนะในแมตช์หน้าๆของโอ๊ตครูมั่นใจว่าด้วยศรัทธานี้ของโอ๊ตจะทำให้โอ๊ตคว้าแชมป์ได้ทุกอย่างที่โอ๊ตปรารถนาค่ะเป็นกำลังใจให้นะคะขอบคุณค่ะ
ท่านผู้การครับความฝันที่พาโอ๊ตมา Super ร้อยก็คืออยากมอบงบประมาณเป็นค่าอาหารกลางวันให้กับน้องๆที่จังหวัดราชบุรีที่โรงเรียนชุมชนวัดใหญ่โพหักครับ ทั้งสามท่านครับ
คุณได้สอนผมมากเลยนะสำหรับวันนี้ เพราะฉะนั้นพวกเราสามคนให้ ผ่านครับ
ผ่านค่ะ
เป็นรอยยิ้มที่หวานมาก <laughs> เป็นรอยยิ้มเดียวกับในวันที่ได้เหรียญทองแดงเอเชียนเกมนะครับพี่ซุปบอกเล่าเรื่องราวความสามารถของโอ๊ตบอกเล่าเรื่องราวความฝันของโอ๊ตให้พี่ๆ Air Carrier Color Smart ทราบพี่ๆเขาดีใจยินดีแล้วก็ภูมิใจในวิธีคิดของโอ๊ตมากนะครับฝากบอกโอ๊ตว่าทาง Air Carrier Color Smart ขอร่วมเป็นส่วนหนึ่งกับเจตนาดีของโอ๊ตนะครับขอมอบทุนอาหารกลางวันผ่านโอ๊ตนะครับ สองหมื่น บาทครับจาก Carrier Color Smart ครับ แล้วทีมงานทราบว่าจริงๆเนี่ยโอ๊ตกำลังต่อเติมบ้านอยู่
ใช่ครับ
ทางพี่ๆ Air Carrier เขาก็เลยบอกว่าขอมอบเงินเพิ่มเติมให้เผื่อใช้ในการต่อเติมบ้านอีก หนึ่งหมื่น บาทครับ แล้วทำบ้านเนี่ยมันจำเป็นมากต้องมีสิ่งนี้ ยังไม่บอกว่าคืออะไรหันไปมองด้านนั้นครับ ขอความฝันพิเศษจาก Air Carrier Color Smart ครับ พร้อมแล้วหันมามองได้แล้วครับ นี่ครับ Air Carrier Color Smart ครับโอ๊ตครับนี่คือครั้งแรกที่หน้ากากแอร์เปลี่ยนสีได้ครับ
เหรอ
เลือกสีได้เลยครับจะเอาสีอะไรแล้วมันจะมีดีไซน์ที่เข้ากับห้องเรานะครับ พิเศษสุดๆนี่คือนวัตกรรมใหม่นะครับ สั่งงานด้วยเสียงครับ สั่งเปิดแอร์ปิดแอร์แล้วก็เพิ่มลดอุณหภูมิได้ สำคัญที่สุดนะครับเราสามารถเช็คค่าแอร์ได้วันต่อวันผ่านแอปพลิเคชัน
โอ้
นี่คือนวัตกรรมใหม่ล่าสุดครับนี่คือแอร์ที่เป็นเฟอร์นิเจอร์ด้วยมอบให้โอ๊ตตรงนี้นะครับ Air Carrier Color Smart มูลค่า สองหมื่นห้าพัน บาท รวมวันนี้นะครับมอบให้โอ๊ตจาก Air Carrier Color Smart ห้าหมื่นห้าพัน บาทครับ ท่านผู้การครับนี่คือนักกีฬาทีมชาติไทยนี่คือความภาคภูมิใจของคนไทยนี่คืออัจฉริยะเกินร้อยกระโดดค้ำถ่อโอ๊ตครับขอบคุณมากที่มารายการนะครับ โอ๊ตครับเดี๋ยวส่งให้นะแอร์นะขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับผม
นวัตกรรมใหม่นะ อันนี้คือ
สวยดี
เก๋
บางทีเราจะรู้สึกว่า
อะ
สวย
แอร์มันเป็นส่วนเกินในบ้านน่ะแต่คราวนี้แอร์กลายเป็น
ส่วนเกินอ่า
เลือกเป็น
เฟอร์นิเจอร์ในบ้าน
เออเก๋อะ
เก๋มากเก๋มาก
ชอบอันสีดำอ่ะ
สีดำสวยนะ
อันนั้นคือหน้ากากแล้วใช่ไหมคะ
นั่นคือหน้ากากครับ
เท่จังเลยอ่ะ
เลือกสีได้เลยนะก็จะมี
ก็เลือกสีเดียวกับ กำแพงที่บ้านครูเงาะ
ใช่กำแพงที่
อ่า
มันเป็น
บ้าน
สีเหลืองสีเหลืองก็ได้ด้วยนะ
สีชมพู
เออสีเหลืองแบบบ้านห้องครัวเธอ
เออห้องครัว
ช็อปช็อปเลยไหมช็อปเลยไหม
ได้ได้เอาเอา
รวมเป็นส่วนหนึ่งในการค้นหาอัจฉริยะเกินร้อย คนที่ได้รับการออกอากาศ ผู้แนะนำจะได้รับ ห้าพัน บาท แนะนำกันมาได้ที่เบอร์โทรด้านล่างนี้ หรือ Facebook Super หนึ่งร้อย ครับ